จะเห็นโล่งๆตรงนี้นะครับ สิ่งที่หายไปคืออะไรเอ่ย สายพานนั่นเองเฉลยเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีสายพานแล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ จะควบคุมทำงานด้วยระบบรีเลย์นะครับของกล้อง 360 องศา เมื่อเราเปิดประตูก็จะมีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือไฟส่องสว่างนั่นเองนะครับ ตัวนี้อัจฉริยะมากๆ มาเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ ป้องกันการชนจากด้านข้างด้วยนะ ถ้ามดมีมอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋งมาเบียดกระจกก็จะไม่หักนั่นเองนะครับ หน้าจอตรงนี้ขนาด 12 นิ้ว เป็นหน้าจอ Sync 4A นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นั่นเอง แต่ถ้าโช้คอยู่นอกชัสซีเหมือนเรายืนถ่างขาถูกไหมครับ แล้วเรายืนเนี่ยนะจับเหมือนอยู่บนรถเมล์ก็คือเสถียรภาพในการทรงตัวมันดีขึ้น เพราะว่าเหมือนถ่างออกมานอกชัสซีนะ ก็เหมือนเรายืนถ่างขานะครับ การทรงตัวก็จะดีขึ้นนั่นเองนะ ไฟนะกระพริบปรับทิศทางได้ ตัวนี้ก็คือเหมาะอย่างยิ่งแก่การขึ้นเขาลงห้วยหรือขอทางชิดเลนขวานะ เปิดกระพริบนี่นะเหมือนไซเรนเลยนะครับ ก็สามารถขอทางได้ในเลนขวานะครับในยามค่ำคืนนั่นเองนะ 3 2 1 เริ่มๆครับ ยินดีทุกท่านสู่ช่องแบงค์มูเซอร์789 นะครับ วันนี้ผมมีรถคันสีส้มที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ เป็นรุ่น Wildtrak นะครับ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาแต่งอะไรกันลองมาดูเลย นะครับ ตรงนี้นะครับเริ่มจากข้างบนก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูข้างในเราดูข้างนอกก่อน อันนี้เป็นฝากระโปรงนะใส่สกู๊ปทรงฟิตเข้าไปนะครับ มาแต่งสีส้มๆแบบนี้นะเขาจะทำเข้ารูปอย่างสวยงามมากๆเลยนะครับ ไฟหน้านะเป็นแบบ Matrix LED แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือไฟสูง ตรงนี้ก็คือไฟต่ำนะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ทั้งคู่เลยนะครับ ตอนเราสตาร์ทรถหรือเรามีการ บิดกุญแจสักอย่างหนึ่ง ตัวนี้จะทำการ calibrate ขึ้นมานะครับ มันจะเขย่าก็คือขยับหาองศานะครับ ในมุมที่องศาเขาปรับได้อย่างลงตัว บางทีรถอาจจะมีน้ำหนักที่มากขึ้นหรือมีผู้โดยสารนะครับเขาจะปรับองศาไม่ให้ไฟมันแหงนขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะไฟหน้าก็คือเป็นแบบ C-cam นะครับ กระจังหน้า FORD นะ กระจังหน้า Raptor V6 นั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่ากันชนหน้าตัวนี้ก็คือเป็นของค่าย Hamer นะ เป็นกันชนเหล็กแล้วนะครับ ตัวนี้แข็งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ไฟนะ double light ตัวนี้นะครับ ก็คือไฟสูงและไฟหรี่อยู่ในหลอดเดียวกันดวงนี้ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกหน้านั่นเองนะครับอ่ะมาพร้อมกับห่วงลากจูงตรงนี้หรือห่วงกู้คืนสีแดงๆนะครับ ตัวนี้คือรองรับน้ำหนักได้ 3 ตันกว่าๆได้เลยนะ เพราะว่ามันยึดติดกับชัสซีนะครับ เพราะก่อนจะติดตรงนี้มีการถอดกันชนเข้ามา แล้วก็ยึดติดกับชัสซีนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูที่ฝาโปรงครับ ผมจะเปิดให้ดูว่าข้างในเขามีอะไรกันนะสำหรับเจ้า Wildtrak คันนี้นะ 4x4 เนาะนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาอีกแล้วนะครับสำหรับ Wildtrak แต่งเต็มขนาดนี้ ตัวนี้เป็น 4x4 นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องยนต์กันนะครับว่า เขามีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับอ่ะเมื่อเปิดเข้ามาข้างในก็จะเจอในส่วนของแผ่นพลาสติกโฟมนิ่มๆแบบนี้นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นโฟมเกรดพิเศษนะครับซึ่งตัวนี้ออกแบบมาเพื่อซับแรงเครื่องยนต์ไม่ให้มันเสียงเข้าไปในห้องโดยสารนั่นเองนะครับเป็นโฟมเกรดพิเศษนะครับโอ้โหเคลือบมาเงาแวบเลยนะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นระบบเบรกไฟฟ้านะครับนะเป็นระบบปั๊มเบรกไฟฟ้า booster แล้วนะครับตัวนี้ก็คือจะทำงานในของระบบไฟฟ้านะครับมันจะไม่เป็นหม้อลมนะเวลาเหยียบมันจะไม่มีแรงต้านมันจะแบบเหยียบมันก็จะไปปืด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 เลยเหยียบขึ้นเหยียบลงนุ่มเลยสบายนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเขียวๆนี่คือจะเป็นในส่วนของหม้อน้ำนะฮะมีน้ำหล่อเย็นอยู่ข้างในนะครับตรงนี้ก็คือที่ปั่นน้ำฝนนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวกรองอากาศนะครับอ่ะถัดมาดูตรงนี้ก็คือจะเห็นโล่งๆตรงนี้นะครับสิ่งที่หายไปคืออะไรเอ่ยสายพานนั่นเองเฉลยเลยนะครับตัวนี้จะไม่มีสายพานแล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับจะควบคุมทำงานด้วยระบบดีเลย์นะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่เสียการเขาเรียกว่าเสียกำลังในการขับขี่นะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มีสายพานเพื่อที่จะฉุดกำลังมาที่ใบพัดแล้วตัวนี้ทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับบอกได้เลยว่าเครื่องยนต์จะช่วยเรื่องของประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ จุดถัดไปแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ของ AGM นะครับจ่ายไฟได้ลึกสุดๆเลยอันนี้ให้กำลังสูงถึง 800 CCA นั่นเองหรือเขาเรียกแบต 80 แอมป์นั่นแหละนะครับตัวนี้จ่ายไฟได้ลึกจริงๆนะส่วนใหญ่จะอยู่ในรถตระกูลยุโรปนั่นเอง Benz BM Volvo แต่ คราวนี้ถูกใส่ในตัวเจ้า Ford Next-gen Ranger Wildtrak นั่นเองนะครับที่สำคัญมันจะมีตัวโครงกิจนะครับช่วยให้น้ำกลั่นหรือของเหลวที่อยู่ในนี้ไม่กระเฉาะออกไปในส่วนของบริเวณลูกยางหรือท่อยางต่างๆที่อยู่หน้าเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็คือทำงานได้ดีมากๆเจ้าโครงกิจนี้นะคุมอยู่เอาหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันจุดตรงนี้ก็คือจะไปในส่วนของ ท่อแอร์นะท่อแอร์ตรงนี้ครับก็คือจะเป็นในส่วนของ แยกโซนนะตัวนี้คือจะเป็นโซนเย็นนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนร้อนนั่นเองตัวนี้ก็คือจะช่วยในส่วนของเร็วเย็นทันใจแน่นอนนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะแยกโซนจากเทอร์โบแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้กำลังแรงม้าเครื่องยนต์ตัวนี้ 2,000 ซีซีนะครับกำลังแรงม้าสูงถึง 210 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับเทอร์โบจะมี 2 ลูกนะครับเทอร์โบลูกเล็กจะทำงานในรอบต่ำรอบลูกใหญ่จะทำงานในรอบสูงนะครับลูกเล็กนี่คือจะเป็นเทอร์โบไฟฟ้าด้วยนะครับก็คือทำงานในรอบต่ำคือเหยียบปุ๊บแล้วมันก็จะติดเท้าเลยตรงนี้เป็นเกียร์10 speed นะครับก็คือมันจะทำงานตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 จนถึง 10 speed เลยแต่เกียร์ตัวนี้10 speed เป็นลักษณะพิเศษก็คืออาจจะ 1 3 5 7 กระโดดข้ามไปเลยอยู่ที่เท้าของลูกค้านะครับว่าจะเหยียบคันเร่งลักษณะไหนนะตัวนี้จะประมวลผลในอัตราการเร่งของลูกค้าเลยนะเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ นะเดี๋ยวผมจะปิดวิธี สาธิตวิธีปิดฝากระโปรงอย่างถูกต้องเว้นไว้ประมาณ1คืบแล้วก็ปล่อยนะไม่ต้องกลัวฝากระโปรงเจ็บแต่อย่างใดไม่แนะนำให้กดนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดฝากระโปรงดุ้งได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างจุดถัดไปนะครับตรงนี้ก็คือ ตีโป่งขึ้นมา6นิ้วนะครับตัวนี้ก็คือใส่หมุดเงินเข้าไปสวยงามมากๆนะครับตีโป่งเข้าไปเพื่อให้รองรับกับยางตัวนี้เป็นยางแอมนั่นเองนะครับ ยางตัวนี้นะครับยางแอมนะครับ ความซีรีส์ของมันเนี่ยฮะ ซีรีส์ก็คือ33คูณ 12.5 R20 นะครับ33ก็คือจากพื้นนะครับถึงตรงนี้33นะครับ 12.5 นะสังเกตตรงดอกยางลึกๆแบบนี้คือความกว้างของหน้ายาง 12.5 R20 คือรัศมีแม็กนะตัวนี้ให้แม็กสีดำเงินสวยงามมากๆตัวนี้เป็นระบบดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับนะก็จะเห็นแบบนี้เลยนะสวยงามมากๆเมื่อตรงนี้ยก2นิ้วแล้วนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งต้องใส่ตัวนี้เข้าไปปีกนกปรับองศาของ YONG นั่นเองนะครับตัวนี้นะลักษณะพิเศษก็คือมีโช้ค Profender เข้าไปด้วยนะครับมี sub tank ปรับ8ระดับนะสีแดงๆที่อยู่ข้างใต้รถนะครับมันจะมีตัวกันแข้งนะไม่ให้มันหินกระเด็นไปโดนในส่วนของอ่างน้ำมันหรือเครื่องยนต์ด้านใต้แล้วก็กระเด็นไปโดนหัวโช้คนะมีแข้งเหล็กหนาๆแบบนั้นนั่นเองอย่างดีเลยนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ bi-turbo นะที่ผมอธิบายไปแล้วมีเทอร์โบ2ลูกนะ bi คือ2ลูกลูกเล็กและลูกใหญ่นะครับอ่ะพอมาดูขอนด้านข้างนะครับเป็นกระจกตัวนี้กระจกไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสีนี้จะเป็นสีเทากาไฟเนาะจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะตรงนี้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ bi sport mode นั่นเองนะครับก็คือป้องกันการรถวิ่งแซงมันจะขึ้นตรงนี้นะครับมันจะมีเตือนบอกนะฮะนะไม่ให้เราวิ่งแซงนั่นเองนะแล้วก็มีในส่วนของกล้อง360องศาเมื่อเราเปิดประตูก็จะมีไฟตรงนี้ด้วยนะครับก็คือไฟส่องสว่างนั่นเองนะครับตัวนี้อัจฉริยะมากๆมาเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับป้องกันการชนจากด้านข้างด้วยนะถ้ารถมีมอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋งมาเบียดกระจกก็จะไม่หักนั่นเองนะครับอ่ะพอเรามาดูด้านข้างนะครับตัวนี้เบ้ามือจับเขาจะทำสีเดียวกับตัวรถนะสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับตัวนี้ลูกค้ามีการติดตั้งฟิล์มเข้าไปแล้วด้วยนะครับตัวนี้ฟิล์มนะสามารถเลือกเป็น 60 40 หรือ 80% ได้เลยนะครับแล้วก็ข้างบนนะครับเป็น Solar Roof Rack นะครับของค่าย Hamer นะฮะก็จะมีในลักษณะของแบบนี้เลยนะครับไฟนะกระพริบปรับทิศทางได้ตัวนี้ก็คือเหมาะอย่างยิ่งแก่การขึ้นเขาลงห้วยหรือขอทางชิดเลนขวานะเปิดกระพริบนี่นะเหมือนไซเรนเลยนะครับก็สามารถขอทางได้ในเลนขวานะครับในยามค่ำคืนนั่นเองนะสามารถปรับระดับได้นะจะกระพริบเร็วกระพริบช้ากระพริบค่อยหรือจะค้างได้หมดนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ Solar Roof Rack ของเจ้าค่าย Hamer นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ Wildtrak นะฮะใส่สีดำตัดสีส้มสวยงามมากๆนะครับมาพร้อมกับบันไดข้าง Hamer นะฮะตัวนี้เป็นรุ่น Shadow นะครับมันจะมีแผ่นกันลื่นอย่างดีเลยนะลื่นอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมันจะมีไฟในส่วนของไฟส่อง นะเดี๋ยวผมเปิดหมดอ่ะมันจะมีไฟส่องอยู่ตรงนี้นะครับนะเมื่อเราเปิดแล้วมันจะมีไฟส่องนะครับเพื่อทัศนวิสัยในการมองในยามค่ำคืนดีนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือข้อลักษณะพิเศษของเจ้าตัวบันไดข้างนะครับพอมาดูด้านข้างตรงนี้ก็คือจะเจอเหล็กอีกแล้วนะครับอันนี้เป็น roll bar เหล็กค่าย Hamer เช่นเคยนะครับอันนี้จะเป็นรุ่น Warrior นะจะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยซึ่งจะมีไฟเบรกดวงที่4ด้านบนด้วยนะครับแล้วก็ไฟถอยสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ด้านนี้เลย นะครับ นะครับที่สำคัญนี่เลยฮะสวยงามมากๆมีไฟเบรกด้วยที่สำคัญตัวนี้ด้านหลังเขาก็ติดโช้ค Profender เข้าไป sub tank ปรับไประดับเช่นกันนะครับที่สำคัญโช้ค ตัวนี้วางไว้นอกแชสซีเห็นไหมครับก็บอกเงินๆนะฮะเห็นไหมฮะแดงๆคือตัว sub tank ปรับ8ระดับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่ามันวางนอกแชสซีแล้วมันดียังไงนะครับนะมันดียังไงนะก็คือเอาง่ายๆว่าตัวเนี้ยโช้คปกติรถในแบรนด์ตลาดทั่วไปมันจะตรงๆถูกไหมครับนะก็คือเหมือนเราขึ้นรถเมล์นะเรายืนอยู่นะถ้ารถเมล์มีการเอียงไปเอียงมาก็คือนะมันจะไม่เสถียรแต่ถ้าโช้คอยู่นอกแชสซีเหมือนเรายืนถ่างขาถูกไหมครับแล้วเรายืนเนี่ยนะจับเหมือนอยู่บนรถเมล์ก็คือเสถียรภาพในการทรงตัวมันดีขึ้นเพราะว่าเหมือนทางออกมานอกแชสซีนะก็เหมือนเรายืนถ่างขานะครับการทรงตัวก็จะดีขึ้นนั่นเองนะตัวนี้นะครับก็มีตัวเหยียบอยู่ด้านข้างตรงนี้แล้วนะครับไม่ต้องไปเหยียบล้อนะครับ ที่สำคัญตัวนี้นะครับบอกเลยว่ากันชนหลังเนี่ยเป็นเหล็กจากค่าย Hamer นะฮะรุ่น Nova Series เขาจะมีตัวไฟถอยตรงนี้เป็น LED สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วตรงนี้เป็นห่วงโอเมก้าสีแดงๆแบบนี้นะครับนะอย่างดีเลยนะตรงนี้ตัวลากจูงนะครับสามารถบรรทุกเรือบรรทุกรถเรือดำน้ำอะไรที่มีน้ำหนักสูงๆได้เป็นอย่างดีเช่นกันนะครับนะมาพร้อมกับฝาท้ายตัวนี้เป็นแบบผ่อนแรงแล้วแล้วก็ใส่ FORD เข้าไปอะคริลิก Ranger สีดำตัดสีส้มเข้าไปสวยงามมากๆแล้วก็จะมีในส่วนของกล้องถอยหลัง360องศาตัวนี้จะทำงานร่วมกับในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยนั่นเองนะครับตัวนี้ฝาท้ายแบบผ่อนแรงเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้า Wildtrak ก็คือระบบเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ไฟหลังเนี่ยนะครับเป็นไฟ Full LED แล้วนะครับมาทำงานพร้อมกับตัว Blind Spot Mode หรือ Blind Spot Radar นั่นเองนะตัวนี้คือช่วยระบบถอยจอดนั่นเองนะครับก็คือถ้าสมมติว่ามีรถที่มาด้านหลังนะฮะวิ่งมาตัวนี้ก็คือจะทำงานเซ็นเซอร์จับระยะจากด้านหลังที่มีวัตถุเคลื่อนมาจากด้านหลังก็คือเขาจะเตือนไปที่กระจกมองข้างนะครับช่วยให้เวลาถอยออกจากซองดีขึ้นนั่นเองสมมุติว่าด้านซ้ายเป็นรถ10ล้อด้านขวาเป็นปิกอัพแล้วเราถอยออกมาเราไม่เห็นว่ารถที่ข้างหลังมาในรูปแบบไหนเราก็สามารถที่จะถอยออกมาแล้วมีไฟเตือนนั่นเองนะอันนี้ก็คือจะช่วยเตือนไม่ให้เราถอยออกมาจากซองนะครับเพราะว่าซ้ายก็สูงขวาก็ใหญ่นะเราถอยออกมายิ่งมองไม่เห็นรถที่วิ่งมาจากข้างหลังเลยนะตัวนี้ตัว Blind Spot Radar หรือ Blind Spot Mode ก็ทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับอ่ะ นะโดยรวมรถคันนี้แล้วก็บอกได้เลยว่าลงตัวสุดๆด้านในนะฮะตัวนี้ก็คือบอกได้เลยว่าเป็นเบาะดำเดินตะเข็บสีส้มเป็นสัญลักษณ์ของเจ้า Wildtrak นั่นเองนะครับภายในก็คือบอกได้เลยว่าลงตัวมากๆตัวนี้เป็น 4x4 นะฮะก็จะมีในส่วนของตัว ไฟ ambient light สีฟ้าๆแบบนี้สวยงามมากๆเห็นไหมฮะไฟสีฟ้าเราสามารถปรับระดับไฟได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เมื่อสตาร์ทรถแล้วก็คือจะเป็นแอร์เย็นเลยนะแอร์จะเย็นเร็วเย็นไวมากนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นหน้าจอตรงนี้ขนาด 12 นิ้วเป็นหน้าจอ Sync 4A นะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นั่นเองนะครับเชื่อม Ford Pass ด้วยเนาะอย่าลืมกันนะครับตรงนี้เป็น Wireless Charger แล้วนะครับนะตัวนี้ก็สามารถวางโทรศัพท์แล้วชาร์จได้เลยตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้10 speed นะครับสามารถเข้าเกียร์ได้เลยนะเนี่ย10 speed นะมันจะเปลี่ยนเกียร์ให้อัตโนมัติได้เลยนะครับตัวนี้เป็นระบบเบรกไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับสามารถดึงเพื่อให้มันเบรกนะครับอันนี้เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วตัวนี้ก็คือ Shift on the fly นะครับก็สามารถปรับโหมดได้นะครับจะเป็น2H 2H 2 High 2 Low นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 4H นี่คือขับในรอบสูง 4L นี่คือ 4 ในรอบต่ำนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่วนของพวงมาลัยนะครับก็นิดนึงนะฮะตัวนี้ผมจะให้ดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็คือ Multi Function Control วิทยุ CD MP3 ตรงนี้เป็น Cruise Control ล็อกความเร็ว หน้าจอเป็นจอสีแล้วตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของปรับเสียงเบาเสียงได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะตัวนี้เบาะไฟฟ้าปรับทั้งหมด8ทิศทางนะครับตัวนี้ปรับ8ทิศทางก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับซ้ายขวาได้นะครับตัวนี้ก็คือในส่วนของเบาะไฟฟ้าของเจ้า Wildtrak นะครับก็จะเดินตะเข็บสีส้มนั่นเองตรงนี้มีแก้ววางนะนี่นะสามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับนี่อเนกประสงค์สุดๆเลยนะเราคิดว่าเราขับรถ SUV อยู่นั่นเอง นะไฟหน้าออโต้แล้วนะครับมีปุ่ม push start นะครับ start stop engine ได้เลยตรงนี้นะ เราจะลงเราก็ปิดได้เลยนะครับ โอเคเลยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับเจ้ารถ Wildtrak คันนี้นะครับแต่งหล่อๆแบบนี้สีส้มตัวท็อปสุดราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,314,000 บาทได้ 4x4 แล้วนะครับแล้วก็ระบบออปชั่นเต็มนะฮะ ตอนนี้เลยก็คือถ้าลูกค้าอยากได้แต่งแบบนี้นะครับสามารถถ่ายภาพเก็บไว้หรือแคปหน้าจอเก็บไว้นะครับหรือดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการแต่งรถละกันนะครับแล้วผมจะออกมาทำคลิปดีๆอย่างนี้ในโอกาสถัดไปนะครับฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้ท่านไม่พลาดชมคลิปดีๆในโอกาสถัดไปแล้วผมจะออกมาทำคลิปดีๆในช่อง YouTube นะแล้วก็สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
This is why I'm hot, hoes praying that I flop. I'ma keep it simple, you just don't got what I got. My price be going up like every day, and it's a lot. Wait, I'm really that hot, bitch. Yeah, I'm hot. Man, I'm really that hot. I'm really that hot, bitch. Yeah, I'm hot. Yeah, I'm motherfucking hot. This is why I'm hot, bitch.